สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่ในรถ Toyota Alphard ค่ะ เอ เอช สามสิบ นะคะ วันนี้ลูกค้าอัปเกรดนะคะ เป็นในส่วนของตัวจอ Android แบบ Built-in นะคะ แล้วก็เลือกติดตั้งเพิ่มนะคะ เป็นในส่วนของตัวจอเพดานนะคะ นี่ เป็นแบบฝังแบบนี้เลยนะคะ ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะคะ ตัวจอ Android ของเรานะคะ ตัวนี้มีคุณสมบัติพิเศษค่ะ สามารถเล่นแยกได้นะคะ ระหว่างจอหน้าและจอหลังนะคะนี่อย่างจอหน้านะคะ เรากำลังเปิด Google Map อยู่นะคะ ส่วนจอหลังค่ะ ก็สามารถเล่น YouTube นะคะ Netflix ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวจอหน้ากันนะนี่ลูกค้าเลือกเป็นแบบ Built-in ตรงรุ่นเลยนะคะนี่แบบนี้เลยค่ะ สวยๆแบบนี้เลย ในส่วนของตัว Google Map นะคะนี่สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้ด้วย The Mall บางกะปิ เนี่ยค่ะ ระบบนะคะก็จะประมวลผลให้แบบนี้เลยค่ะ ทางแบบนี้เลย
มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงเหนือไปตามถนนพัฒนาการเข้าสู่ซอยอ่อนนุชเจ็ดสิบทับหนึ่งแยกสอง
แล้วก็แอปพลิเคชันนะคะอื่นๆค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จากใน Google Play Store นะคะ อยากได้แอปอะไรนะคะนี่ดาวน์โหลดเพิ่มเติมได้เลย นี่อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของทางร้านเลยนะคะ เลือกเป็นตัวท็อปเลยรุ่น จี สิบสอง ค่ะ แรม สิบสอง นะคะ รอม สองร้อยห้าสิบหก ค่ะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ หากได้แอปอะไรก็โหลดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วตัวนี้ค่ะลูกค้ายังอัปเกรดนะคะ เป็นในส่วนของตัวกล้องรอบคันอีกด้วยค่ะ หากตบไฟนะคะเลี้ยวขวา ตบไฟเลี้ยวซ้ายแบบนี้นะคะ เลือกมุมมองได้นะคะ ทั้งแบบ สาม ดี ค่ะ แล้วก็แบบ สอง ดี เลยนะคะ นี่เป็นมุมภาพแบบ สาม ดี ค่ะ เดี๋ยวเราลองดูแบบ สอง ดี กันบ้างนะคะหน้านะคะ หลังค่ะ ซ้ายขวานะคะ มุมด้านข้างแบบนี้นะคะ หากใครค่ะสนใจอยากอัปเกรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวจอ Android ค่ะ จอเพดาน หรือว่าจะเป็นกล้องรอบคันนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ที่ร้าน JSPRO นะคะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ